มัวแต่แบ่งอะไรกันหรอกเนาะ ฮะ ฮะเอ็งถอดร้อยยี่สิบห้าไอ ส่วนเวฟร้อยแดงนะครับ เปลี่ยนโลเช่นกันนะครับโลเอาสีแดง ปลาวานนี้เอาโลดำนะครับอ่ะนั่นมือถุงบัตรอ่ะเอาถอดไป
มาป้าช่วยถอด สู้ๆคนเราเลือกเกิดไม่ได้
<laughs> เจ้าของรถครับนี้มาพร้อมกันเลย และอยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วยนะครับ มาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ เอาละครับสองคันนี้ใหม่เก่าใส่โลแล้ว คันไหนจะสวยกว่ากันนะครับ
เอาพี่ชุดสีใหม่เลยใช่ไหมพี่ เนี่ยตัวเนี้ยชุดสีใหม่เลย อันนี้ซื้อยกชุดเลยใช่ไหมพี่
ไม่ผมซื้อรถประมาณหมื่นห้า
อยู่บ้าน
อ่ะคอยดูนะครับ
ซื้อสภาพมาอย่างนี้เลย
บ้าแบบนี้
ติดตั้งเสร็จคันไหนจะสวยกว่ากันนะครับโปรดติดตามชม กำลังตัดนี่คือปลาวาฬนะครับตัวนี้
มองไม่เห็นวันนี้เห็นคนอื่น
มาพอดีเอาเอาโลดำมาหนึ่งคู่สิ โลดำหนึ่งสี่ศูนย์ทางนี้ ซ้ายมือทางนี้ ทางนี้ ไม่ใช่มาอีกซ้ายเออนั่นแหละ ไอ้ข้างแรกไม่ใช่เนอะข้างนอกเป็นหนึ่งสองเอาเอากลางๆนะหนึ่งสี่อันหนานะ อืม เอาวันนี้เปลี่ยนโลสองคันครับดำกับ ดำกับแดงโอ้ดำแดงเลยเนาะ
เราเลือกเกิดไม่ได้ป่ะ
ไอจูเลือกสีแดงมานะครับ ใส่กับเวฟร้อยครับส่วนเจ้าฟิวครับ
สีดำครับ
สีดำใส่กับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับอ่ะอันนี้คันนี้ อ่ะวางลง บุญหอรีบช่วยใครขึ้นเป็นบ้างสีลวด
อืม
ไม่มีเลยนี่
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ลิง
เอ้ยปลื้มมาช่วยขึ้นเร็ว
หายตัวแล้ว ทีมเนาะ
อุ้ย
แต่เลยไปกลัว
เสียแคมก่อนน้องชาย ตายอยู่ฟ้า
ส่วนรถเวฟ ร้อยบุญหอก็กำลังถอดนะครับอืม ส่วนเจ้าของก็นั่งยืนมองนะครับ จะได้ขับรถสวยแล้วเนาะอืม หองัดแล้วก็ตัด อ่าส่วนยูฟ่าวันนี้นะครับตัดจนชำนาญนะครับสี่วงเลยใน ในพริบตานะครับสี่วง ยูฟ่าเองชำนาญเรื่องตัดหรือยัง
อะไรนะครับ
ชำนาญเรื่องตัดยัง
ยังครับ
<laughs> ยังไม่ชำนาญ เอา ในที่สุดสติกเกอร์มาถึงโดยมาเร็ว <laughs> มาเร็วครับ นี่นะครับ สติกเกอร์หมดไปครับเห็นลูกค้าเรียกร้องนะครับแต่วันนี้มาแล้ว สองคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่แม่เดียวเลยครับ
สีเขียวกับสีฟ้านี่
อืม
โอ้อ้า
สองคันนี้ได้สติกเกอร์
เอ้ยไปดูไหมบุรีรัมย์
เออ
มันก็ใส่ได้ไหม
หอหอเอ็งมีเสื้อสีฟ้าไหมหอ
เด นี่แค่นี้ แล้วแล้วมันได้
เอาดี ไอหอไม่มีเสื้อสีฟ้าเฮ้ย
ได้ไปกับ พวกเราไหมครับ
อะไรนะ
เออ
ไม่รู้ไม่แน่มันก็ไปส่งมันที่ร้านเนาะ
เมื่อคืนก็ไปหาตาบุญ
เบอร์ก็ น้องแพรวมาตาม
เฮ้ยแบงค์น้องเบลคิดถึง
ลองข้าวนี่
ไม่ เดินน้องเข้ามาเลยแล้ว
บัวแล้ว
มานะครับส่วนยางของเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ก็ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับห้าสิบทับร้อย วันนี้เจ้าตัวก็อยากโหลดหน้าหลังเลยนะครับ แต่ ทางเรานะครับมันไม่ทันเลยนะครับ เหลือวงล้ออีก สองวงครับที่ยังไม่ได้ดัดก็ คงจะต้องเปลี่ยนโลอย่างนอกอย่างในไปก่อนนะครับ คงจะต้องให้มาพรุ่งนี้อีกเพื่อมามาโหลด
เดี๋ยวตอนนี้ก็
และอีกอย่างสมาชิกฟุตบอลก็มารอแล้วนะครับ อ่า ทำให้บุญหอด่วนเลยนะครับว่าถึงเวลา จะเตะฟุตบอลแล้ว อ่านะครับวันนี้
โอ้ยไอ้เหี้ย
วันนี้เจ้าแดงกับเจ้าดำครับโลแดงโลดำนะครับ กำกำลังจะเสร็จแล้ว อ่ะไปพาครับ ไปยังไงนี่ มาจากไหนฮะ
อาตู้เชื่องเหรอ
เออ
ตู้รถใครที่
อ่า
จะได้มึงเปลี่ยนสักคนสีเข้าใหม่ไหมไหน เอ้ย ต้นไม่หมดเลย
อ่าต่อไปโลแดงอืม
สวยเร็ว
อืม ส่วนโลดำรถดำก็ เสร็จแล้วนะครับแต่โหลดให้ไม่ได้นะครับหมดเวลาก่อน <laughs> เที่ยวหน้าเจอกัน เจอกันคันนี้ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ครับ
อ่าแม่เจ้าของสองท่าน มาพร้อมกันและหมู่บ้านเดียวกันเนาะ
ครับผม
อืมครับผม
เออตอนนี้ก็เห็น
เจ็บยาวมาสองเดือนนั่นน่ะ
ตอนนั้นสีฝืนไม่ค่อยมีใครทำหรอกแต่
อ่านะครับและแล้วเวฟร้อย คันแดงนะครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเสร็จแล้วนะครับวงล้อสีแดง ฮอทำไมหน้าหน้าเชิดจังวะ มันเป็นอะไรโชคอะไร
เป็นสติป
อ๋อเราลองวางสเต็ปลงหน่อยสิ โชว์ความสวยหน่อย
มือดึงเลย
เออ อะไรแล้วกดดูสิ มันจะสูงอ่ะคล้ายยกสูง ไม่ใช่เนาะ เราเคยแต่ขับรถโหลดหรือเปล่า ว่าแข็งไหมอ่ะฮะ
น้ำ น้ำสูงอยู่แล้ว
อืมแข็งไหมล่ะมันยุบไหม
แข็ง
อ้าวทำไมไม่ยุบล่ะ
อ๋อ ที่มันยุบเลย
ไม่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับยังไม่ได้โหลดให้เลย วันไหนเจอกันครับมาโหลด
โอ้โอ้โอ้หัวแตก
ครับเดี๋ยว
กี่วันครับ
เราดูสองสองสามวันนี้ครับ
ทำงานก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
เรามีงานงาน
ครับผมอ่ะเอาหอเอาออกได้เลยครับถอย
มอง
โอ้ยดีกว่า
เดี๋ยวของลงนะครับทดสอบ คันนี้โซ่โซ่พอดีไหมหอ
พอดี
เอาเป็นยังไงครับคันนี้ ไม่ได้ดูดไม่ได้เบี้ยวหรอกเนาะเออ เอาคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ปกติเนาะอ่าโอเคครับ
ปัดงัดหนึ่งปัด
สติ๊กเกอร์เจ้าของ สติ๊กเกอร์มาปุ๊บคันนี้ได้เลยสองคัน ไม่ใช่อะไร ถ้ามีไอ้สีขาวติดอยู่มันขี้เหร่เนาะ นี่
ลองติดที่นะ ลองติดด้วย ติดด้วย
ฮะติดให้มาติดมา
ติดตรงไหน
บังลมฮะ
ติดนี่อะไรก็ได้
เออข้างหน้าแหละมองชัดนะ
มองข้างหน้าเลยครับ
ติ๊กเกอร์อะไรเหรอ
สวยๆนี่เออ
ให้ตรงเด้อเดี๋ยวเอียงข้างหนึ่งนอนไม่หลับ
ตรง ตรงแล้ว
นะ
ตรงแล้ว
เขาเอาไปแล้ว
เอาใครเอาไป
เขาซื้อแคม
ซื้อแคมอะไร
ซื้อแคมไอ้นั่นแต่ขอสติกเกอร์นี้
เอ้า
เออ
จะไปให้น่ะ
เออ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวสั่ง <laughs>
แล้วคนซื้อแคมนี้จะเอาสติ๊กเกอร์ไหน
ทอมอเตอร์
ป้า
เอาละครับ